อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ก่อน โอเค ถ้าใครสงสัยตรงไหนให้เปิดไมค์แล้วถามคุณครูนะคะ
วรรณยุกต์สิ่งสำคัญผันอักษร นั่นก็คือเรื่องการผันอักษรสามหมู่นั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการผันอักษร เรามาทบทวนอักษรสามหมู่กันนะคะ ประกอบด้วยอักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว เด็กๆจำได้ไหมคะ หลักการจำคืออะไร ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางมี เก้า ตัว หลักการจำล่ะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง และอักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ กี่ตัวคะ สิบสี่ ตัวก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ และอักษรต่ำเดียวอีก สิบ ตัว คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อ่า อันนี้ก็คืออักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์ เรามาทบทวนในส่วนของคำเป็นคำตายกันบ้างนะคะ คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา เช่นคำว่าม้า แมว ปลา คำเป็นเป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กล กลม เกย เกลและกง หรือที่เรามีหลักการจำว่านมยวง และคำเป็นยังเป็นคำที่ประสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของคำตายกันบ้าง คำตายคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา เช่นคำว่าดุ กะทิ ปะทุ และคำเป็นยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กบ กด หรือที่เรามีหลักการจำว่ากบฏนั่นเอง เทคนิคช่วยจำนะคะ ในกรณีที่มันมีตัวสะกด ไม่ว่าจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวให้เด็กๆดูที่ตัวสะกดเป็นหลัก ว่าคำเหล่านั้นเป็นคำเป็นหรือคำตายนั่นเอง เรามาดูในส่วนของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียง เด็กๆคิดว่ามีรูปอะไรบ้างคะ อ่า มีรูปเอก โท ตรี แล้วก็จัตวา แล้วเสียงล่ะคะ ไหนบอกมีห้าเสียง มีเสียงสามัญ คือไม่มีรูปนั่นเอง เอก โท ตรี และจัตวา จำให้ขึ้นใจนะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียง อ่า มาดูกันบ้าง คำว่าแมว เป็นวรรณยุกต์อะไรคะ เป็นวรรณยุกต์สามัญ เพราะไม่มีรูป ต่อไปช้าง เอ๊ะ เป็นวรรณยุกต์เสียงตรี แต่ทำไมใส่รูปโท อันนี้เด็กๆสงสัยไหมคะ ไว้เราไปศึกษากัน และคำว่านก เป็นวรรณยุกต์เสียงตรี เอ๊ะ คุณครูขา มันไม่มีรูปวรรณยุกต์ ทำไมมันเป็นเสียงตรีล่ะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็คือหลักการผันวรรณยุกต์ เด็กๆอยากรู้หรือยัง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การผันอักษรคืออะไร การผันอักษรสามหมู่คือการออกเสียงพยัญชนะที่ใช้พยัญชนะตัวเดียวกัน และสระเสียงเดียวกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไป จะประกอบด้วยการผันอักษรสูง กลาง และต่ำ
Lo thì có mình hảo nó thì ta nó
พร้อมๆ
thì không lo thì chị nói thì có thể lấy đi nó luôn.
ใครเปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะคะ
การผันอักษรสูง การผันอักษรสูงคำเป็น ผันได้ทั้งหมดสามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา การผันอักษรสูงคำตาย ผันได้สองเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงเอก เช่นคำว่า หาร เป็นคำเป็น ผันได้สามเสียง คือคำว่า หาร ห่าน ห่าน อักษรสูงคำตาย เช่นคำว่า ผาด ผาด พื้นเสียงเป็นเสียงเอก ผันได้สองเสียงคือเสียงเอกแล้วก็เสียงโท ดังตารางเด็กๆเห็นไหมคะผันอักษรกลาง คำเป็นผันได้ห้าเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ คำตาย ผันได้ทั้งหมดสี่เสียง พื้นเสียงเป็นเสียงเอก มาดูตัวอย่างอักษรกลางคำเป็นบ้างค่ะ อักษรกลางคำเป็นผันได้ห้าเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ คำว่าปาเลยค่ะ ก็เราจะผันเลยปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อ่า อันนี้คือคำเป็น มาดูคำตายกันบ้าง คำตายมีพื้นเสียงเป็นเสียงเอก แสดงว่าเขาผันด้วยเสียงสามัญได้ไหมคะ ผันด้วยเสียงสามัญไม่ได้ เพราะคำว่าจุก เป็นวรรณยุกต์เสียงเอก ก็เป็นจุก จุก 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 อ่า ผันได้แค่สี่เสียง เรามาดูการผันอักษรต่ำกันบ้างค่ะ อักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อักษรต่ำคำตายผันได้สองเสียงพื้นเสียงเป็นเสียงตรี ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ อักษรต่ำคำเป็นอย่างเช่นคำว่าชาง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญผันได้สามเสียงคือชาง ช่าง ช้าง เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า ช่าง ช้าง แล้วช่างเป็นวรรณยุกต์เอก แล้วทำไมเราไปใส่ในเสียงวรรณยุกต์โท แล้วคำว่าช้างเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี แต่ทำไมเราใส่รูปไม้โทคะ หลักการผันอักษรต่ำมีดังนี้ค่ะ การผันอักษรต่ำเสียงตรีรูปโท เสียงโทรูปเอก อีกครั้งนะคะ การผันอักษรต่ำเสียงตรีรูปโท เสียงโทรูปเอก เพราะฉะนั้นคำไหนก็ตามที่เป็นอักษรต่ำและเป็นเสียงโทให้เราไปใส่ในช่องเสียงโท และก็ใส่รูปไม้เอก เพราะเขาบอกแล้วว่าเสียงโทรูปเอก เช่นเดียวกันค่ะ คำว่าช้างเป็นเสียงตรี ให้เราเอาไปตรีแต่เราใส่รูปไม้โท อันนี้ก็คือหลักซึ่งจะแตกต่างจากอักษรสูงและอักษรกลางนะคะ มาดูตรี ผันได้ทั้งหมดสองเสียง คือคำว่า คะ กับค่ะ ผันได้สองเสียงนะคะ เรื่องน่ารู้ว่าด้วยเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์ พื้นเสียงคือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ เช่นคำว่าฝากไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่พื้นเสียงเป็นเสียงเอก ฝาก ฝาก เห็นไหมคะ เสียงเขาเป็นเสียงเอกนั่นเอง เรามาฝึกผันอักษรกันบ้างค่ะเด็กๆ มาดูคำแรกเลย คำว่าไก่ คำว่าไก่เป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำคะ เป็นอักษรกลาง เป็นคำเป็นหรือคำตาย อัมไอไอเอา เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ คำเป็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอักษรกลางคำเป็นผันได้ห้าเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาเราก็จะผันได้ห้าเสียงดังนี้ ไก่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  ต่อไปมาดูคำที่สอง คำว่าขี่ ขอไข่เป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำคะเด็กๆ ขอไข่เป็นอักษรสูง แล้วเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เป็นคำเป็นเพราะผสมด้วยสระเสียงยาวคือสระอี คำว่าขี่เป็นอักษรสูงคำเป็นผันได้ทั้งหมดสามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาจะผันได้ดังนี้ค่ะ ขี ขี่ ขี้ ต่อไปคำว่า รำ รอเรือ เป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำคะเด็กๆ รอเรือเป็นอักษรต่ำนะคะ สระอำ อำ ไอ ไอ เอา อักษรต่ำคำเป็นหรือคำตายลูก คำเป็น เพราะฉะนั้นอักษรต่ำคำเป็น พื้นเสียงเป็นเสียง เป็นเสียงอะไรลูก พื้นเสียงเป็นเสียง สามัญ ผันได้ทั้งหมดสามเสียงดังนี้ค่ะ รำ ร่ำ ร้ำ เพราะอะไร ทำไมถึง ร่ำ ทำไมเป็นเสียงโท แล้วทำไมใส่ไม้เอกคะครู อย่างที่หลักการจำที่ครูบุ๋มเคยบอกไว้ว่าเสียงตรีรูปโท เสียงโทรูปเอกนั่นเอง ต่อไปคำว่าไห หอหีบเป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำลูก หอหีบเป็นอักษรสูง สระไอ อัมไอไอเอา เป็นอัก เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ อ่า เป็นคำเป็นอักษรสูงคำเป็น พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผันได้ทั้งหมดสามเสียงเป็นเสียงไห ไห่ ให้ นั่นเอง มาดูคำถามทบทวนความรู้กันบ้างนะคะ การผันอักษรต้องคำนึงถึงสิ่งใดบ้าง หลักเลยคืออะไรลูก อ่า อักษรสามหมู่และคำเป็นคำตายนั่นเอง เรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะเด็กๆ การผันอักษรสามหมู่ประกอบด้วยการผันอักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำ อักษรสูงคำเป็นผันได้สามเสียง อักษรสูงคำตายผันได้สองเสียง อักษรกลางคำเป็นผันได้ห้าเสียง อักษรกลางคำตายผันได้สี่เสียง อักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียง และอักษรต่ำคำตายผันได้สองเสียงนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของใบงานสำหรับชั่วโมงนี้กันนะคะเด็กๆ คำสั่งมันบอกว่าจงผันอักษรตามคำที่กำหนดให้ลงในตาราง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อหนึ่งกันค่ะ ขอไข่ คำว่าเขียว ขอไข่เป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำคะ เป็นอักษรสูง เป็นคำเป็นหรือคำตายลูก ให้เด็กๆดูที่ตัวสะกดเป็นหลักแม่เกิลอยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำเป็น อักษรสูงคำเป็นผันได้ทั้งหมดสามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เราจะผันวรรณยุกต์ได้ดังนี้ค่ะ เสียงสามัญผันได้ไหมคะ ไม่ได้ เสียงเอกได้ไหม ได้ เสียงโทได้ไหมคะ ได้ เสียงตรีได้ไหม ไม่ได้ และเสียงจัตวาแน่นอนว่าต้องได้ เพราะพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เราก็จะผันวรรณยุกต์ได้ดังนี้เป็นเขียว เขียว เขี้ยว มาดูในส่วนของข้อสองกันบ้างค่ะเด็กๆ ข้อสองคำว่าน้อย นอหนูเป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำลูก นอหนูเป็นอักษรต่ำ คำเป็นหรือคำตาย ดูที่ตัวสะกดเป็นหลักแม่เกยอยู่ในนมยวงเป็นคำเป็นนั่นเอง อักษรต่ำคำเป็นผันได้ทั้งหมดสามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ เราก็จะผันวรรณยุกต์ได้ดังนี้ สามัญได้ไหม ได้น้อย เสียงเอกได้ไหมคะ ไม่ได้ เสียงโทได้ไหม ได้ เสียงตรีได้ไหม ได้ และเสียงจัตวาได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆจำหลักการของการผันอักษรต่ำได้ไหมคะ เขาบอกว่าอักษรต่ำห้ามใส่ไม้ตรี เสียงตรีรูปโท เสียงโทรูปเอก เพราะฉะนั้นในช่องเสียงตรีครูบุ๋มจึงใส่รูปไม้โท และเสียงโทครูบุ๋มจึงใส่รูปไม้เอก และหลักการจำอีกอย่างหนึ่งนะคะ อักษรต่ำเสียงจัตวารูปจัตวาไม่มีในภาษาไทยนะคะ ต่อไปเป็นข้อสามถึงข้อสิบ เด็กๆลองทำด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรสังเกตเป็นอันดับแรกก็คือหนึ่ง อักษรว่าเป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำ สอง เป็นคำเป็นหรือคำตาย และสาม แล้วคำเหล่านั้นจะผันได้ทั้งหมดกี่เสียง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะลูกนะ คุณครูจะรอชมผลงานเด็กๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อ่า
การผันคำ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการผันคำกันบ้างนะครับ แต่เอ๊ะ แล้วคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการผันคำหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ตามดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการผันคำ พี่อยากให้น้องๆรู้จักกับอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั้น เราสามารถแบ่งได้เป็นอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะครับ อักษรกลางนั้นมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด เก้า ตัว คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาคืออักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และสุดท้ายคืออักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว คือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และหอนกฮูกครับ ซึ่งอักษรต่ำนั้นเราสามารถแบ่งได้อีกคือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวครับ อักษรต่ำคู่นั้นเป็นอักษรที่มีเสียงคู่ หรือมีเสียงที่ใกล้เคียงกับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด สิบสี่ ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก เรามาดูตารางเปรียบเทียบเสียงของอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูงพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งพยัญชนะของอักษรต่ำคือ คอควาย คอคน คอระฆัง จะคู่กับ ขอไข่ ขอขวด ซึ่งเป็นพยัญชนะของอักษรสูง ต่อมาคือ ชอช้าง ชอเชอ จะคู่กับชอชิง สอโซ่ จะคู่กับ สอสลา สอเสือ สอฤษี ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับ ถอฐาน ถอถุง พอพาน พอสำเภา จะคู่กับ ผอพึ่ง ส่วนฟอฟัน จะคู่กับ ฝอฝา และสุดท้าย หอนกฮูก ของอักษรต่ำ จะคู่กับ หอหีบของอักษรสูงครับ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้นเป็นอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด สิบ ตัว คือ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าการผันคำคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมกันนะครับ การผันคำก็คือการออกเสียงพยางค์ที่ใช้พยัญชนะตัวเดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์จะเปลี่ยนไปครับ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถผันได้ดังนี้ เริ่มจากคำเป็นคือคำว่า กา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า กัง สามารถผันเสียงได้เป็น กัง กัง กั้ง กัง กัง คำว่า กำ สามารถผันเสียงได้เป็น กำ กำ ก้ำ กำ กำ ส่วนคำตายคือ คำว่า จะ สามารถผันเสียงได้เป็น จะ จ้า จ๊ะ คำว่า จัด สามารถผันเสียงได้เป็น จัด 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 คำว่า จาด สามารถผันเสียงได้เป็น จาด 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 ครับ ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่า ขา สามารถผันเสียงได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่า ขัง สามารถผันเสียงได้เป็น ขัง ข้าง ขัง คำว่า ไข สามารถผันเสียงได้เป็น ไข่ ไข่ ไข ส่วนคำตายคือ คำว่า ขะ สามารถผันเสียงได้เป็น ขะ ข้า คำว่า ขัด สามารถผันเสียงได้เป็น ขัด คาด คำว่า ขาด สามารถผันเสียงได้เป็น ขาด คาด และสุดท้ายคือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่าคา สามารถผันเสียงได้เป็น คา ค่า ค้า คำว่าคัน สามารถผันเสียงได้เป็น คัน ขั้น คั้น คำว่าเขา สามารถผันเสียงได้เป็น เขา เข้า เขา ส่วนคำตายแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาว คำตายเสียงสั้นคือ คำว่า คะ สามารถผันเสียงได้เป็น ค่ะ คะ คำว่าคึก สามารถผันเสียงได้เป็น คึก คึก คำตายเสียงยาวคือคำว่า คาก สามารถผันเสียงได้เป็น คาก คาก คำว่าแคบ สามารถผันเสียงได้เป็น แคบ แคบ ครับ เราลองมาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์ แล้วน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ ส่วนในครั้งหน้านั้นเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องการแสดงความคิดเห็นครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่าโอเค เด็กๆกลับมาค่ะ เปิดกล้องกันเร็ว อ่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะวันนี้ครูจอยจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดง่าย ๆนะคะ ยังไม่ทำเยอะเนาะเพราะว่าใบงานใบงานของเรายังไม่ได้เพิ่มเติมไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจอยจะเอาใบงานเกี่ยวกับวรรณยุกต์ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวถามก่อนใบงานเดิมลูกเสร็จหรือยัง เปิดไมค์เร็ว เปิดไมค์ก่อน เปิดไมค์ก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
ณัฐนันใบงานเดิมเสร็จยังคะ ณัฐนันอ่ะโอเคณัฐนันอยู่ไหมลูกณัฐนันยังอยู่ไหมคะ เดี๋ยวครูจอยจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะ ไพรัตน์ณัฐนันเป็นอะไรเอ่ย ระหว่างรอณัฐนันนะคะ ระหว่างรอณัฐนันเด็กๆเนาะมานิพากับพลอยรัตน์นะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะลูก เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสามสิบห้านะคะ แบบฝึกหัดเปิดไปที่หน้าสามสิบห้า
อืมง่าย หรือช่วง เขา
อ่ะ เปิดไปที่หน้าสามสิบห้าแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ อ่า เล่มม้านิลมังกรของเรา
ค่ะ
ณัฐนันเป็นอะไรเอ่ยณัฐนันต้องออกแล้วเข้ามาใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวครูจอยดูไลน์ก่อนนะณัฐนันณัฐนันฮัลโหลณัฐนันพลอยรัตน์
นั้น ยัง
เอ๊ะณัฐนันเป็นอะไร เดี๋ยวนะครูจอยตามหาไลน์ณัฐนันก่อน ณัฐนันเป็นอะไร ณัฐนันเดี๋ยวครูจอยโทรหาณัฐนันก่อนนะคะ อ่ะสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับเด็กๆที่ สัญญาณโอเคนะคะสัญญาณเสถียรแล้วนะลูกเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดหน้านี้แค่หน้าเดียวนะคะหน้าที่สามสิบห้าแล้วก็มีต่อหน้าสามสิบหกนิดเดียวนะคะลูกอ่ะเรามาดูคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะเรามาดูคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนสี่เหลี่ยมสีเขียวนะคะอ่ะ มีคำว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่ะดูตามคุณครูนะเด็กๆดูตามคุณครูนะคะมีคำว่าสี่เหลี่ยมส้มเช้งนะคะตุ๊ตะ เก่งจีนญี่ปุ่น แก้วน้ำกระป๋อง ก๊อก โอ๊ก บินปรือ ยิ้มแย้มเล่นว่าวนะคะเราจะมีคำศัพท์อยู่ในช่องนี้นะคะแล้วเราก็จะเลือกคำศัพท์เติมลงในช่องว่างนะคะให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อ่าถ้านักเรียนที่มาเรียนใหม่เอาณัฐนันท์มาแล้วคุณครูโทรไปไม่เห็นรับลูกนะว่าลูกหลุดไปไหนเนาะ อ่าโอเคณัฐนันท์ค่ะเดี๋ยวเปิดแบบฝึกหัดที่หน้าสามสิบห้านะคะแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะลูกวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดแค่หน้าสามสิบห้ากับหน้าสามสิบหกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไว้รอเพื่อนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ด้วยนะคะถ้าเราจะทำใบงานมันไม่ทันเนาะคุณครูจะขึ้นพอยต์ให้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไม่เรียนออนไลน์เพื่อนไม่รู้เรื่องนะคะ อ่า เด็กๆหน้าสามสิบห้านะคะจะมีคำศัพท์เนาะลูกเนาะมีคำศัพท์นะคะสี่เหลี่ยมส้มเช้งตุ๊ตะเก่งจีนญี่ปุ่นแก้วน้ำกระป๋องก๊อกโอ๊กบินปลือ ยิ้มแย้มเล่นว่าวอ่ะโอเคเด็กๆลงมือเขียนลงไปเลยค่ะ เขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะ
อืม